สวัสดีครับ พบกับผม Chef Burin ภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการสะสมพระเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่จะ ริเริ่มที่จะสะสมพระเครื่องหรือสะสมมือใหม่นั่นเองนะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากความชอบก่อนนะครับ ความศรัทธาว่าเราชอบหลวงพ่ออะไร ชอบ เอ่อพระเครื่องด้านไหนอย่างเช่น โชคลาภ หรือว่าแคล้วคลาดเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายหลวงพ่อนะครับ ดังๆหรืออาจจะเป็นเทพก็ได้นะครับ ก็ ในส่วนตัวของผมนะครับ ที่ชื่นชอบมากก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ วัดจุฬามณี ซึ่งหลวงพ่ออิฐเป็นผู้สร้างและออกแบบนั่นเองนะครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับปีสี่ห้านั่นเองนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดง สมัยก่อนออกจากวัดก็หลักสิบหลักร้อยต้นๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สวยๆก็ต้องมีหมื่นบวกลบนะครับ นี่ครับก็จะมีรุ่นหลังๆที่ออกมา เป็น พุทธศิลป์รุ่นแรกนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็ก เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อฮอตฮิตมากเลยนะครับพิมพ์ใหญ่ก็ว่ากันไป สองหมื่น บวกลบนะครับ พิมพ์เล็กก็อยู่ประมาณ แปดพัน บวกลบเฉพาะพระนะครับไม่รวมกรอบทองนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเลขสวยไม่สวยด้วย นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้เขาจะทำเป็นซีรีส์ห้าพระองค์นะครับเป็นห้าพี่น้องนั่นเอง อันนี้คือ พระพุทธชินราชนั่นเองครับประทับท้าวเวสสุวรรณประทับด้านหลังนะครับ หรือเรียกกันว่ารุ่นปลดหนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะหน้ากากทองคำ นี่เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ ก็จะมีอีกด้านหนึ่งเป็น พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ เป็นซีรีส์นี้ ต่อมาก็จะมีนี่ครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับที่นครปฐมหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ ตรงนี้คือเนื้อเงินลงยาแดง หน้ากากทองคำนั่นเองนะครับ เช่นกันกับองค์นี้นะครับ องค์นี้คือหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อโสธรองค์นี้จะเป็น เนื้อทองคำลงยานั่นเองนะครับ นี่ฮะน้ำหนักประมาณสิบเก้ากรัมกว่านะครับ ออกแบบได้สวยลงตัวมากเลยครับ หลวงพ่อโสธรว่ากันว่าเป็นพระ พุทธที่ดังไปไกลถึงต่างประเทศนะครับ แม้กระทั่งคนสิงคโปร์มาเลฮ่องกงก็ให้ความศรัทธา องค์หลวงพ่อเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อเงินหน้ากาก ทองคำ อันนี้เป็นกรมตำรวจนะครับเป็นผู้สร้างจัดสร้างนะครับตรงนี้ นะฮะ อย่างเช่นตรงนี้คือ เหรียญถวายที่ดินนะครับ ก็คือ ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ สี่พัน บาท ก็จะได้รับมอบ เหรียญหลวงพ่อโสธร ทรงจำปี แล้วก็จะมี พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณประทับด้านหลังนะครับ ลงยาดำ หนึ่งองค์นั่นเองนะครับ เข้มขลังมากเลยครับ ตรงนี้ นะฮะ นี่ครับ จะมีชุดกรรมการมีเศรษฐีเขลางนคร นี่นะครับ ออกแบบสวยงาม นี่ฮะ ถ้าองค์ใหญ่บูชาว่ากันหลักแสนนะครับ สวยมาก นะครับ นี่ก็มีตรงนี้นะครับ พระที่ผมชื่นชอบก็มีอีกนะครับ นี่คือพ่อปู่ ฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับ ที่วัด ท่าสุงนะครับ พระคำข้าวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสองก็จะมีตุ่มตรงนี้ ตรงข้อศอกนะครับ ว่ากันว่า สามารถป้องกันโรคระบาดนะครับ หลวงพ่อตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ท่านได้ บอกว่า คำข้าวอันไหนที่อร่อยท่านก็จะคายออกมาเพื่อเป็นการตัดกิเลส แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของวัตถุมงคลนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ก็จะทาทองจากที่วัดเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่มีตุ่มนะครับ สวยๆก็ว่ากันหมื่นบวกลบนะครับ ตรงนี้นะครับ หมื่นอัพนะฮะ นี่ อันนี้เป็นพระหางหมากนะครับ ก็มีรุ่นเดียวนะครับ วิธีการดูนะครับ ขอบก็จะเหมือนตัวตัดก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับขนมปัง เนื้อจะแน่นๆนะฮะ เพื่อนมองเห็นไหมครับ นี่ฮะ เนื้อจะไม่ร่วนนะครับ แน่นๆ นี่ฮะ นี่เป็นเหรียญ มาพร้อมกับผ้ายันพิชัยสงครามนะครับ ก็กรอบเดิมก็จะเป็นมีสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ คาดว่า เจ้าของเดิมน่าจะกรอบเก่าแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นกรอบใหม่นะครับ น่ารักมากครับ นะฮะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเข็มกลัด พระราชพรหมยานนะครับ นะฮะ แล้วก็มี ที่ผมชื่นชอบเลยก็เป็น จตุคามวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองนะครับ องค์พ่อจตุคามรุ่นแรก สองแผ่นดินปีสี่หกนะครับ ว่ากันว่าสร้างกันแค่ ห้าพัน องค์นะครับ อันนี้เป็น เจดีไลน์นั่นเองครับลูกเคลือบ ปีสี่ห้านะครับ มีขุนพันธ์นะครับเป็นผู้เป็นเจ้าพิธีนะครับ แล้วก็ซีรีส์หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่เป็น ปิดตารุ่นแรกนะครับเรียกว่าปิดตามหาเสน่ห์นะครับ ตรงนี้แช่น้ำมนต์มานะครับ ก็จะ มีรอยคราบน้ำมนต์แล้วจะทำให้แบบพระหลุดๆนิดๆครับ ในองค์ที่สมบูรณ์แบบก็จะว่ากันถึง เจ็ดแปดหมื่น เลยครับ ตรงนี้เป็นปิดตา ปลดหนี้นะครับหลังยันนะนะครับ เป็นยุคต้นครับเนื้อผงใบลานนะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกแล้วมีเกศาหลวงพ่ออยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สวยๆก็ว่ากันหลักแสนนะครับ ตรงนี้เป็นพระศิวลีนะครับ สร้างในยุคปี สองห้าสองหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ ปิดตานาธนะนะครับ ก็ สวยๆสมบูรณ์แบบนิ้วมือเต็มๆก็จะหายากมากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับมียันนาธนะนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมี คุณแม่บุญเรือนครับหรือคุณย่าบุญเรือน แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเต็มนะครับนี้เป็น สมเด็จพุทโธน้อยนะครับ เป็นเนื้อดินเสกนะครับ ยุคต้น หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระ อรหันต์นิรันตการ สมเด็จเมืองใต้นะครับ หลวงปู่ทิมเป็นผู้ ปลุกเสกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม เรียกว่าพิมพ์ซุ้มประตูครับสร้างจาก เนื้อเมฆพัดนะครับ สังเกตดู พระยุคเก่าสองสี่เจ็ดศูนย์นี่เมฆพัดนี่จะเก่า ขึ้นปลอดเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญมหาปราบวัดพุทธไทยนะครับ ปีสี่เจ็ดนะครับอันนี้ เจ้าของเดิมได้มาก็จะเขียนไว้ครับ เนื้อนวะ ว่าว่าตอนที่แกไปบูชาจากวัดองค์ละหมื่นนะครับต้องเข้าคิวนานมากนะครับ นะครับผมก็ได้มาก็จะเขียนไว้นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะ มีหลายรุ่นนะครับ แล้วไว้ โอกาสหน้าจะมา แนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม